สวัสดีครับวันนี้ผม สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพากย์มังงะ ผู้ใช้อักษรสีทองสีทองต่อนะฮะในตอนที่สองงั้นเราไปกันเลยนะฮะ เจ้านะไม่ใช่คนของโลกนี้สินะ ตอนที่สองติดร่างแหมาอย่างต่างโลกสอง
ทำไมถึงได้
ฟูฮ่าฮ่าฮ่าอย่าทำหน้ากลัวแบบนั้นสิ ข้าไม่ปากสว่างเอาเรื่อง นี้จะไปเป่าประกาศหรอกนะ ก็ไม่ได้จะสนใจดูดวงหรอกนะแต่ อ้าวนั่งสิก็ได้มาไปประเทศนี้เป็นครั้งแรก ทั้งทีข้าจะดูให้สักหน่อยละกัน คุณยายคุณยาย
ายนี้รู้เรื่องที่ฉันมาจากต่างโลก ถ้าอย่างนั้นก็สามารถใช้สอบถามข้อมูลได้
แล้วก็ ไม่ต้องเกรงใจ
หากว่าการดูดวงนี้คือการใช้เวทมนตร์ละก็ ทางนี้ก็เอง ก็มีเรื่องอยากถามอยู่กัน
โอ้นี่เจ้าคือผู้ที่มีดวงชะตาสามารถเปลี่ยนแปลงเหล่าหมู่ดาวได้งั้นเหรอ เปลี่ยน
แปลง
คนเราทุกคนต่างมีดวงซึ่งที่พักแรมของจิตใจอยู่ซึ่งหากมีหนึ่งในร้อยคนจะมีดวงดาวอันเป็นที่พัก แรมหนึ่งร้อย ดวงซึ่งแตกต่างกันไม่ว่าจะสีขนาดรูปร่างหรือประกายแสง ส่วนของเจ้าคือสีแดงที่เปี่ยมไปด้วยพลัง ที่แข็งแกร่งที่จะคอยบัญชาควบคุมเหล่าดวงดาวสีฟ้าที่โคจรอยู่รอบ ข้างไกลตัวเจ้า รูปร่างนั้นบริสุทธิ์ไร้ซึ่งสิ่งใดจะมาเจือปน แล้วในส่วนของประกายแสงเจิดจ้าราว จะโดนปลุกขึ้นต้องลืมตาขึ้นมา หากเทียบกับเหล่าดาวดวงสีฟ้าที่ข้าเคยเห็นมาแล้วนั้น ข้าเปี่ยมไปด้วยพลัง เอ้ย นี่เป็นเปี่ยมไปด้วยพลังที่สุดเท่าที่เคยเจอมา หืม
แล้วเรื่องนั้นทำไมงั้นเหรอ
ฟูฮ่าฮ่าฮ่า เจ้านะ เจ้านะหลังจากนี้ ไม่สิ ตอนนี้เจ้านะได้รับปีกใหม่มาแล้ว ปีกคู่นั้นสามารถไปได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่งที่จะแผ่ขยายไปอย่างกว้างใหญ่ ทั้งเข้มแข็งและอบอุ่น และเหล่าดาวสีฟ้าที่ปีกนั้น คู่นั้นจะพาไปพบเจอ ก็จะเข้ามารุมล้อมด้วยประกายแสงที่เจิดจ้าออกมา ให้เห็นเป็นแน่แท้ ไม่ล่ะ แบบนั้นมันยุ่งยากตายซะ แบบนั้นมันยุ่งยากใช่ตายแล้ว ฉันน่ะชอบอยู่คนเดียวสันโดษซะมากกว่า อย่างไรเสียนั้นก็ เพียงแค่หนึ่งในอนาคตที่แตกแยกออกเป็นหลายสายซึ่งเป็นความเป็นไปได้อันมีนับไม่ถ้วน ว่าแต่สิ่งที่เจ้าอยากถามข้านั้นคือสิ่งใดกันนะ ฮะ
เอ่อ เรื่องนั้นน่ะ อืม
โอ้ โลกที่ไร้เวทมนต์งั้นเหรอ ช่างน่าสนใจจริงๆ
อย่างนี้นี่เอง ขอบใจนะ ที่ให้ช่วยบอกหลายเรื่อง ไปก่อนนะ ยาย
ไม่ต้องหรอก ทางนี้เองก็สนุกมากเหมือนกันที่ได้พบผู้ประกายแสงเช่นเจ้าอีก
พูดจังกับไม่ได้เจอคนแบบฉันมาครั้งแรกเลยนะ
คนที่ได้พบตอนนั้นเองก็เป็นผู้กุมชะตาที่สามารถเปลี่ยนแปลงเหล่าหมู่ดาวได้เช่นเดียวกับเจ้า
นั่นเองเหรอ พวกฉันไม่ใช่คนมาจากต่างโลกกลุ่มแรกเลยเหรอเนี่ย
ข้าพบเจ้า ข้าพบคนต่างโลกเช่นเจ้ามาก่อนครั้งหนึ่ง ที่จริงแล้วเมื่อสมัยยังเด็ก ข้านะอยู่ที่ตรงนี้ตลอดถ้ามีอะไรสอบถามก็มาได้เสมอ แน่นอนว่าครั้งหน้าจะคิดค่าตอบแทนด้วยนะ
งกใช้ได้เลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ จริงด้วย ก่อนจะโดนคิกเงินขอถามอะไรอีกอะไรอีกสักอย่างสิ
เจ้าเองก็งกใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละนะ
ที่โลกนี้มีกิวหรือเปล่า ชักจะเหมือนโลกในเกมไปทุกที ขออภัยด้วยที่ให้รอนะคะ ท่านฮีโร่ โอคามุระ กรุณาตรวจสอบเนื้อหาของพึงขอพึงระวัง quest ให้ดีด้วยนะคะ การรับ quest เสร็จสิ้นแล้วนะคะ กรุณารับบัตร guild card คืนไปด้วยค่ะ จะต้องจ่ายเป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นคิรินนะคะ
คิริเคน เออ ใช่ ริคิน ไม่ใช่คิริ โอ้ย นอ
งั้นค่าปรับในกรณีที่ต้องรีไทรในขณะที่ไม่อาจทำ quest เสร็จได้นั้น เอาเหอะ ถ้ารีไทรเพราะของแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาเงินได้แล้วล่ะ จากที่ได้ฟังมา ค่าเงินที่นี่ก็เทียบพอๆกับเงินเยนของญี่ปุ่นเลยสินะ สภาพแวดล้อมท้องแตกอย่างตอนนี้ต้องจ่ายหมื่นเยนเนี่ยนับว่าสาหัสเอาการเลย พอจะเคยเห็นต้นฟุคุบิต้นฟุคุบิกิมาก่อนหรือยังคะ ไม่ครับ อยู่ไหนนะ ต้นฟุคุบิกิ ฟุคุบิกิ อยากจะขอยืมอ่านตำรานั่นบ้างจัง จะว่าไปหนังสือในโลกนี้ล้วนเป็นของใหม่ยังไม่เคยอ่านเลยนะเนี่ย ถ้ามีเงินพอใช้แล้วก็จะเอาเวลาไปคลุกอยู่ในห้องสมุดก็จะดูว่ามันก็จะดูไม่เลวเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเช่นนั้นก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ หายเข้าไปแบบเดียวกับ status เลยแฮะ เป็นการ์ดที่สะดวก เอ้ยเป็นการ์ดที่สะดวกแบบไม่เลวเลย
ที่ราบออสเบิร์น
เป็น quest ที่หวานหมูอย่างกว่าที่คิดเลย เอาละ ไปต่อกัน status พอกดเลือกไปที่เวท ฮิปปิ้งก็จะโผล่ขึ้นมา พอจะเข้าใจเรื่องตัวเวทมนต์คร่าวๆแล้ว ถึงอย่างนั้นข้องใจเรื่องตัวอักษรเพี้ยนๆช่วงสุดท้ายก็เหอะ ยังไงทดลองดูสักหน่อยแล้วกันดีกว่า
พลังเวทนั้นก็คือถือกำเนิดด้วยการไหลเวียนของเลือด
ดังนั้น ตอนที่อยากขัดเกลาก็ดึงพลังเวทออกมา ใช้ขอให้จงคิดสภาพแห่งการไหลเวียนของเลือด
การไหลเวียนของเลือดสินะ ได้ละ ต่อไปก็อักษรตัวอะไรนะ เอ้ย ตัวอะไรก็ได้สินะ ดีละ หินก้อนนี้ดีกว่า โอ้ ตัด เอาละ จงสำแดงพลัง อะโห จิง ตัดออกมาแบบไร้ปัญหาเลย เอาละ ข้าเขียนไปจะเป็นยังไงกันนะ ย้อน โอ้ แบบนี้มันยิ่งกว่าที่คิด เข้า เข้าขั้นโกงเลยนี่นะ เวทมนต์เฉพาะตัวงั้นเหรอ ไร้ธาตุ นี่เองก็เป็นการพบได้ยากเหมือนกันแล้วกันนะเนี่ย
Unique Magician นั้นกำจัดเป็น เอ้ย ยูมิจิเชียนนั้น Unique Magician นั้นจัดเป็นเวทมนต์ที่ข้อยกเว้นที่เรียกกันว่าไร้ธาตุแสดงว่าเจ้านะ
เดี๋ยวก่อนสิ อยู่นี่ที่ว่าหมายถึงที่แปลว่าพิเศษเฉพาะตัวของเจ้าตัวคนเดียวที่มีงั้นเหรอ
ใช่ อีกอย่างเป็นพลังอันที่แข็งแกร่งไร้ซึ่งข้อจำกัด แต่พลังที่มานั้นก็ใช่ว่าจะไร้ข้อเสีย ซึ่งหาก Unique Magician นั้นหลุดพ้นจากการควบคุมไปได้แล้วล่ะก็ จะพบกับปฏิกิริยาตอบกลับถึงตาย รีวิว เดท มั้ง อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่ง เดาเอานะ
แบบเดียวที่พี่น้องของเจ้าหญิงระดับที่เจอกันงั้นเหรอ
จริง ยังดีที่ครั้งนี้ทำได้สำเร็จค่ะ
การควบคุมให้ได้มันก็จำเป็นก็จริง แต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือภูมิปัญญา
ฮะ ภูมิปัญญา
เวทมนต์ของตัวเองนั้นสามารถทำสิ่งใดได้บ้าง หากไม่เรียงเรียนรู้และทำความเข้าใจสิ่งนั้นอย่างถ่องแท้ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงปฏิกิริยาตอบโต้กลับถึงตายได้หรอกนะ
อย่างนี้นี่เอง พลังเวท
วิชาเวทแล้วก็ภูมิปัญญาของตัวเอง ก็เข้าใจเรื่องที่เหล่านั้นอย่างถ่องแท้ก้าวแรกสู่การเป็นจอมเวทงั้นเหรอ คงต้องขอบใจยายแล้วสินะ ที่ทำให้เราสามารถเตรียมรับมือกับเจ้าเวทอักษรได้แบบนี้ พอเข้าใจการเปลี่ยนแปลงอักษรแต่ก็ยังเป็นเวทที่มีส่วนลึกลับ ส่วนลึกลับไม่แน่ชัดอยู่เยอะ แล้วก็ถ้าเป็นเวทแบบนี้ก็เถอะ แต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่ต้องแบกรับอยู่ เพราะงั้นเลยเล่นเอาร่างกายล้าไปหมด อย่าง อย่างแค่ทดลองใช้สองครั้งก็ เอ็ม พี ไปครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะตัวฉันคนต่างโลกจะมีลักษณะพิเศษตรงที่ เอ็ม พี มากกว่าปกติเลยใช้ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นคนทั่วไป คงล้างผลาญ เอ็ม พี ชนิดที่ว่าอันตรายไปแล้วสินะ ตัวฉันที่เลเวลหนึ่งขีดจำกัดในการใช้อยู่ที่สี่ครั้งแบบมีแต่ต้องรีบอัพเลเวลให้สูงๆแล้วสิ โดนเห็นเข้าแล้วงั้นเหรอ แย่แล้วสิ หากมีโอกาสหนึ่งในหมื่นที่เรื่องนี้ไปเข้าหูพระราชาแล้วแล้วก็คราวนี้ฉันได้ซวยแน่ เอ๊ะ เจ้านี่มัน หรือว่าจะเป็นสลามเหรอ เฮ้ย อยู่ๆก็เข้ามาโจมตีกันเลยเหรอ เออไอ้ ไอ้เจ็บชะมัดก็เจ็บอยู่หรอกสาม damage ถ้าฉันโดนแบบเมื่อกี้อีกเจ็ดครั้ง ก็คงได้ตายอย่างนั้น อย่างนั้นเหรอเนี่ย แต่ว่าคราวนี้ไม่ง่ายเหมือนเมื่อกี้แน่ คิดว่าจะใช้วิธีเดิมได้ผลอีกงั้นเหรอ เวทอักษร เวิร์กเมจิก สำแดงพลัง ตอนที่สาม
เกมในที่สุดก็ได้ทานสักที นี่คือเมนูก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรพี่สูงสินะ แต่จะเรียกว่าพี่สูงมันก็ออกจะ ฮะ นะ นี่ นี่มัน ซุปรสจัดเปี่ยมไปด้วย รสแห่งท้องทะเล รสเยี่ยมเครื่องเข้ากันเป็นอย่างดีดื่ม ซดไหลลื่นคอได้สบาย ขขนาดแค่น้ำซุปก็ขึ้นสมบูรณ์แบบแล้ว ทางตัวเส้นล่ะ ฮะ เหมือนจะมีอะไรผสมด้วย สัมผัสเส้นมันราวกับสงครามแห่งทะเลแห่งท้องทะเลสมแล้วที่เรียกว่าพี่สูงใส่เข้ามาในชื่อเมนู ซากาเนะตอนนี้ฉันเห็นซากาเนะเต็มไปหมด เมนูนี่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ ริฮิเองสิ ถูกชะมัดเลยแฮะ ความจริงก็อยากจะเบิ้ลอีกสักสองสามชามอยู่หรอก แต่เพราะว่าจะเก็บ เก็บต้นฟูบุกิอีกถึงเท่าไหร่ถึงจะพอ ที่กินไปมันก็คงกลั้นใจอดทนไว้ก่อนละนะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนครับ พอ status ฟื้นฟูเรียบร้อย ร่างกายก็จะเบาขึ้นมาเลย แสดงว่าคิดถูกแล้วที่เลือกทานของอร่อยๆไว้ก่อน เอาละ ต่อไปก็ไปหาที่ซุกหัวนอน แล้ววันพรุ่งนี้ก็เดินเก็บเงินต่อเลเวล วันถัดมา ป่าริเอล ฮะ การอัพเลเวลไปถึง ไปด้วยดีสินะ เลเวลสามแล้ว แต่ว่าได้ยินว่าป่านี้มีกอบลินแต่เจอเห็นมีแต่สลามอย่างเดียว พอใช้อาวุธชินมือก็จะรับมือได้หมดแล้ว บอกตามตรงว่าชักจะเอียนสลาม โห อันตรายนะเนี่ย ในที่สุดก็โผล่หน้ามาจนได้ มอนเตอร์ที่มีรูปร่างใกล้เคียงมนุษย์ ฉันจะสามารถลงมือได้ไหมนะ แต่ว่าฉันตัดสินใจไปแล้ว จะต้องมีชีวิตต่อไปในโลกแห่งนี้ โทษทีละกัน แต่จงเป็นหินในฉันก้าวต่อไปเถอะ เชะยังไงก็รู้สึกไม่ดีจริงๆนั่นแหละ ดูท่าคงต้องต่อสู้ต่อไปแล้วนะ ไม่เลว กำลังอยากลองใช้เจ้านี่อยู่ จงสำแดงพลัง เวทอักษร สถานการณ์แบบนี้มีเตรียมรับมือไว้แล้ว จงยืดออกไป เวทอักษร อุ เรื่องแบบนี้มันไม่ดีต่อสภาพจิตใจนั่นแหละ แต่ยังไงนี่ก็คือความเป็นจริงสินะ ถึงตอนนี้สู้กับสไลม์ยังรู้สึกราวไม่ใช่เรื่องที่ตัวเองมาใส่ใจอยู่ก็ตาม แม้ว่าอีกฝ่ายจะเห็นเป็นมอนสเตอร์ แต่นี่คือความรู้สึกในการต่อสู้ฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่ง เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถสลัดความรู้สึกแบบนั้นออกไป แต่พอเจอจริงๆแล้ว เออถ้างั้น ฉันจะชินกับมันให้ดู ถ้างั้นมีแต่จะต้องทำไปจนกว่าจะชินมันมันนั่นแหละ อ๋อ ใช่สินะ ด่าหน้ากันมาเข้ามาเลย ชนิดที่ว่าทำให้ฉันเคยชินจนเอียงไปนะเลยนั่นแหละ ฝึก ชิ้นส่วนร่างกายกอบลินทั้ง ยี่สิบสอง ตัว ฝากขึ้นเงินให้ด้วยล่ะ
กำจัดก๊อบลินเป็นจำนวนมากได้ถึงขนาดนี้เลยล่ะคะเนี่ย ท่านโอกามุระเพิ่งลงทะเบียนได้ไม่นานเองนี่คะ
เฮ้อน่า รีบๆ ขึ้นเงินมาให้ได้แล้ว ช้าช้าใช่มากจะมีหวังได้ยุ่งแน่
ค่ะขอโทษค่ะ
อืม เอาละ ทีนี้ก็มีเงินพอซื้อยาฟื้นฟู เอ็ม พี ได้หลายขวดละ อาวุธเองก็ต้องเปลี่ยนใหม่ด้วย ทั้งร่างกายแล้วก็เสื้อผ้า แต่ใช้เวทมนต์อักษร สะอาดก็กลับคืนมาสะอาดไร้รอยขีดข่วน ของต้องใช้จ่ายเป็นส่วนใหญ่บนโลกนี้ก็เตรียมพร้อมไว้แล้ว พรุ่งนี้จะไปรับเควสแบบไหนต่อดีนะ ยังไม่เคยลองรับมือมอนเตอร์จากกอบลินด้วยสิ ชักจะรู้สึกสนุกมาแล้ว
อืม แรงค์อี
เอ๊ะ เพิ่งจะผ่านได้ไม่นานแท้ๆ ได้เลื่อนขั้นอีกแล้วเหรอ อ้าว ลืมไปซะแล้ว ผู้เป็นหน้าหน้าใหม่จะได้รับความคาดหวังอย่างสูง ก็มาดหนึ่งมาดนิ่งแบบนี้แหละค่ะ ท่านโอกามุระเป็น เป็นผู้หน้าใหม่ได้รับความคาดหวังอย่างสูงนี่คะ แล้วไงหล่อนถึงได้เป็นฝ่ายภูมิใจออกนอกหน้าอะไรยะ
เป็นคนจากที่ไหนกันนะ ลึกลับจังนะ ไม่รู้สิ
ถ้ายังตั้งฐานที่ประเทศนี้นานกว่านี้ก็มีหวังเรื่องของฉันต้องไปเข้าหูพระราชา ต้องโดนลากไปเจอเรื่องวุ่นวายแน่
หากมีความสามารถขนาดนี้ละก็ ต้องเป็นผู้กล้าได้แน่
ต้องพูดประมาณนั้นออกมาเห
วันนี้พรุ่งนี้คงได้กล่าวลาประเทศนี้สักทีละ อืม เพิ่งจะสังเกตนะเนี่ย แสดงว่าโลกนี้ชุดนักเรียนมันสะดวกมากเกินไปจริง อยากได้ชุดที่เพิ่มพลังป้องกันด้วยสิ ก่อนออกจากประเทศนี้แวะไปดูของตามร้านค้าหน่อยดีกว่า เช้าวันถัดมา โปรดติดตามตอนต่อไป ช่วงนี้ผมงานยุ่งมากเลยนะครับ ผมขออภัยด้วยที่ผมนั้นไม่ได้ลงคลิป เพราะผมแบบงานเยอะมากไม่ได้ทำ งั้นก็ติดตามตอนต่อไปด้วยนะฮะ มังงะน่าจะเป็นเรื่องอะไรก็โปรดติดตามด้วยนะครับผม งั้นก็บายครับ
Ever wanna be alone? I don't really ever feel at home.
จุกรู
On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends.